ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำการ setup Wi-Fi และ Wi-Fi Direct ในเครื่องพิมพ์ Epson EcoTank ข้อควรรู้คือเครื่องพิมพ์ Epson EcoTank ไม่ได้มีทั้ง Wi-Fi และ Wi-Fi Direct ในทุกรุ่น และทั้งหมดนี้คือรุ่นที่รองรับ Wi-Fi และ Wi-Fi Direct ครับ สำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Wi-Fi คุณจำเป็นต้องมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ต เพื่อใช้เชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานที่บ้านหรือสำนักงาน โดยฟังก์ชันนี้รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ไม่จำกัดจำนวน
Wow.
เมื่อเชื่อมต่ออยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับเราเตอร์ของคุณ และ Epson ยังมีแอปพลิเคชัน ช่วยให้ผู้ใช้สามารถพิมพ์งานได้อย่างสะดวกสบาย จากสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์จากทุกที่ทั่วโลก นั่นคือ Epson iPrint นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi Direct ที่จะช่วยให้ผู้ใช้สั่งพิมพ์งาน โดยไม่ต้องใช้เราเตอร์ ผู้ใช้เพียงแค่เชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับ เอส เอส ไอ ดี นั่นก็คือ Wi-Fi Direct ของเครื่องพิมพ์เท่านั้น วิธีติดตั้ง Wi-Fi Direct กับเครื่องที่มีหน้าจอและไม่มีหน้าจอ เริ่มจากกดปุ่ม Wi-Fi และ Information หรือปุ่มสัญลักษณ์รูปตัว ไอ ที่ตัวเครื่องพร้อมกันค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จนมีไฟกระพริบไปมา รอจนไฟติดค้างที่สัญลักษณ์ Wi-Fi Direct ซึ่งแสดงว่า Wi-Fi Direct พร้อมใช้แล้ว จากนั้นใส่กระดาษแล้วกดปุ่ม Information ค้างไว้ จนกว่าเครื่องจะดึงกระดาษเพื่อพิมพ์ จึงปล่อยมือ ข้อมูลสถานะเครื่องพิมพ์จะถูกพิมพ์ออกมาจำนวน สองถึงสาม แผ่น หากออกมาเพียงแผ่นเดียว จะเป็นข้อมูลเช็คการเชื่อมต่อเท่านั้น แนะนำให้กดค้างไว้ และรอจนกว่าเครื่องจะดึงกระดาษอีกครั้ง ในแผ่นข้อมูลจะแสดงชื่อ Wi-Fi Direct และ Password จากนั้นเชื่อมต่อโดยเข้าที่ตั้งค่าของสมาร์ทโฟนของคุณ และค้นหาชื่อ Wi-Fi ของเครื่องพิมพ์ ป้อนรหัสผ่านที่เห็นในแผ่นข้อมูลสถานะเครือข่ายเพื่อเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้การตั้งค่า Wi-Fi Direct เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้ว และหากคุณมีเครื่องที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี แบบสัมผัส การสั่งงานโดยใช้ Wi-Fi Direct สำหรับเครื่องพิมพ์ที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี แบบสัมผัส ให้เข้าที่สัญลักษณ์ Wi-Fi เลือก Wi-Fi Direct เลือก Start Setup เพื่อดำเนินการต่อ เลือก Start Setup อีกครั้ง Wi-Fi Direct เอส เอส ไอ ดี และรหัสผ่านจะขึ้นที่หน้าจอ ไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์ และค้นหาชื่อ Wi-Fi ของเครื่องพิมพ์ ป้อนรหัสผ่าน การเชื่อมต่อ Wi-Fi Direct เสร็จสมบูรณ์ เครื่องพิมพ์ที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี แบบไม่มีทัชสกรีน เลือกที่ Wi-Fi Setup หรือตั้งค่า
Wow.
Wi-Fi แล้วกดปุ่มโอเค เลื่อนไปที่ Wi-Fi Direct กดปุ่มโอเคเพื่อตกลง กดปุ่มโอเค กดปุ่มโอเค กดปุ่มลูกศรลงเพื่อทำการตั้งค่า กดปุ่มลูกศรด้านขวาเพื่อเลื่อนไปที่หัวข้อเปลี่ยนรหัสผ่าน กดปุ่มโอเคเพื่อดำเนินการต่อ กดปุ่มเพื่อเปลี่ยนตัวอักษร เช่นตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก หรือตัวเลข เลือก Password โดยกดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นและลง ถ้าต้องการแก้ไขให้กดปุ่มย้อนกลับ เมื่อตั้งค่าเสร็จสิ้น กดโอเค กดปุ่มโอเค หน้าจอจะแสดงชื่อ Wi-Fi Direct ของเครื่องพิมพ์ กดปุ่มโอเค หน้าจอจะแสดง Password ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อ กดปุ่มโอเค เป็นอันจบขั้นตอน เท่านี้คุณก็สามารถใช้งานเครื่องพิมพ์ผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณได้อย่างสะดวกสบาย ดาวน์โหลด Epson iPrint ได้แล้วทั้งใน Google Play Store และ Apple Store